เที่ยวนครสวรรค์ในหนึ่งนาที ไปที่ไหนบ้าง ใช้เงินเท่าไหร่ ขับรถกี่ชั่วโมง มาดูกันครับ ผมเริ่มออกเดินทางจากกรุงเทพประมาณ เก้าโมง สิบโมงครึ่ง เข้าสู่ถนนหมายเลข สามสิบสอง บางปะอินอยุธยา เที่ยง สี่สิบห้า เข้าสู่เขตนครสวรรค์เป็นที่เรียบร้อย โดยที่แรกที่เราจะแวะกันก็คือหอชมเมืองนครสวรรค์ จะมีค่าเข้าคนละ ยี่สิบ บาท ข้างบนนี้สามารถมองเห็นเมืองนครสวรรค์ทั้งหมดได้เลยแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และเห็นไปได้ไกลถึง สิบ กิโลเมตรกันเลย อาคารนี้ตั้งอยู่บนยอดเขาคีรีวงศ์ พักชมวิวที่นี่สักพักแล้วก็ไปกันต่อ ที่ต่อไปที่เราจะแวะก็คือพาสาร แต่พอใกล้จะถึงก็เจอน้ำท่วมบนทางข้างหน้า ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่ารถเล็กไม่สามารถผ่านไปได้ เสียดายแต่ไม่เป็นไร งั้นเราไปที่ต่อไปกันดีกว่า นั่นก็คือบึงบรเพชร อยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ สิบหก กิโล รู้สึกเหมือนน้ำจะขึ้นสูงกว่าปกติ ที่นี่เป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ ที่มีสัตว์และพืชน้ำนานาชนิด รวมถึงจระเข้ด้วย ที่นี่มีกิจกรรมให้ทำ เช่น ล่องเรือชมธรรมชาติและนก อาคารแสดงสัตว์พันธุ์น้ำ ส่วนผมวันนี้ล้าแดดมาทั้งวัน ขอนั่งชมบรรยากาศชิลๆแบบนี้แทนละกันครับ โอเคก่อนกลับกรุงเทพหาข้าวเย็นกินสักหน่อย ผมเล่นดูในมือถือมาเจอร้านนี้พอดี เป็นคาเฟ่บนแพริมแม่น้ำเจ้าพระยา ชื่อว่าร้านนาวาคาเฟ่ บรรยากาศตอนเย็นดีสุดๆ กินข้าวเสร็จจิบกาแฟชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา แค่นี้ก็มีแรงกลับกรุงเทพแล้ว ทริปหน้าเจอกันใหม่ครับ